สวัสดีค่ะ พบกับเดริโยอีกครั้งนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าเจอกับเดริโยก็จะต้องมี กิจกรรมมีความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเดย์อยู่ภายในงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะ ซึ่งจัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ซึ่งวันนี้ค่ะก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนะคะ แล้ววันนี้เดย์อยู่ที่ พลมสองรอค่ะ หรือกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ค่ะ อยู่บริเวณสนามเป้าค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีน้องๆ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่จะมาร่วมงานการหลายท่านมากเลย แล้วก็มีน้องๆมารับของรางวัลเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศงานกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสนุกสนานกันมากขนาดไหน
เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมถือเป็นวันเด็กแห่งชาติเหมือนเช่นทุกปี โดยในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนี้ รู้คิด รู้เท่าทัน สร้างสรรค์เทคโนโลยี ทั้งนี้เพื่อต้องการให้เด็กและเยาวชนทุกคน รู้ถึงความสำคัญของตัวเอง เพราะเด็กจะเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณค่าของประเทศ ส่วนกิจกรรมที่กองทัพบกได้จัดขึ้นเพื่อให้น้องๆและเยาวชนบุตรหลาน ได้เปิดโลกทัศน์และเติมเต็มประสบการณ์กับการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาและกิจกรรมทางทหาร โดยในปีนี้กองทัพบกได้จัดงานวันเด็กภายใต้ชื่อว่ากองทัพบกปลุกจิตสำนึกเด็กไทยสร้างใจจิตอาสาสืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์มอบหมายให้หน่วยงานในส่วนกลางและภูมิภาคจัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นพร้อมกันตามแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสม สำหรับสถานที่จัดงานวันเด็กของกองทัพบกในพื้นที่กรุงเทพมหานครในปีนี้กองทัพบกกำหนดจัดขึ้นที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาภายในงานมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนได้รับความรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาความรักความสามัคคีและความเสียสละการมีจิตอาสาผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบได้แก่การแสดงนิทรรศการ การจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์และอากาศยานที่เข้าประจำการใหม่ และที่มีการพัฒนาให้ทันสมัย ควบคู่ไปกับการแสดงบนเวที อาทิ การแสดงการขับร้องและการเต้นจากน้องๆ บีสตาร์
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกัน
เอ่อรู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทางช่อง ห้า ในวันนี้ก็ เป็นเกียรติมากค่ะ พวกเราพวกเราก็รู้สึกดีใจเนาะสนุกตื่นเต้นทุกอย่าง ขอบคุณทางช่อง ห้า มากค่ะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อให้น้องๆได้สนุกสนานเสริมสร้างจินตนาการได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ภาพรวมภายในงานตลอดทั้งวันนี้ โดยทุกซุ้มทุกกิจกรรมภายในงานได้รับความสนใจจากเด็กๆเต็มทุกจุด พร้อมเรียนรู้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทหารอย่างสนุกสนานท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในส่วนที่น้องๆได้สัมผัสกับยุทโธปกรณ์หลากหลายชนิด อาทิ เฮลิคอปเตอร์ รถหุ้มเกราะล้อยาง รถถัง การฝึกเป็นผู้ประกาศข่าว และการแสดงสุนัขทหาร ซึ่งนอกจากกิจกรรมที่น่าสนใจเหล่านี้แล้ว ยังมีการแจกของรางวัลต่างๆมากมายตลอดทั้งวัน
และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่กองทัพบกนะคะ ได้จัดขึ้นเพื่อลูกหลานบุตรหลานทุกๆท่านนะคะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่ชอบงานแบบนี้หรือว่าอยากพาบุตรหลานไปอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาร่วมงานอย่างนี้กับกองทัพบกได้ทุกปีค่ะ ทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะ วันนี้หมดเวลาของเดียแล้วค่ะ เดียขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ